สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิมาตำส้มตำนะจ๊ะ ตำส้มตำ ตำมั่ว ตำสมปิ เอาเผ็ดๆ นะ เผ็ดแบบงัวตายควายล้มเนาะ นี่ครบอายุ สู้มาพี่ลูก
ยับเข้า
นี่จ้า มันก็สิมีกุ้งสดนะจ๊ะ หัวหอย กระถิน แล้วก็มะละกอจ้า แล้วก็ข้าวปุ้นนะจ๊ะพี่น้อง แซ่บนัวๆ นะจ๊ะวันนี้ เอาแบบเผ็ดๆ เลยจ้ะ เผ็ดจ้ะ นี่ พริกเสร็จแล้วจ้า พี่น้อง พริกเป็นตาเผ็ดป่ะพี่น้องนี่ เราก็จะปรุงรสนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาร้า เราสิตำครกใหญ่ก็ใส่หลายเนี่ยจักหน่อย รับรองไม่เค็มค่ะ น้ำปลาร้าไหมนะจ๊ะ ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ ก็น้ำตาล น้ำตาลปี๊บสิแซ่บอยู่บ่เนาะ บ่มีน้ำตาลปึกแบบไทย เป็นก้อนๆ แข็งนะนั่งมา ตำแซ่บนะ น้ำตาลลงไปจ้า แล้วก็มะเขือเทศ นี่เราจะตำแบบเลิศๆ ใส่เครื่องปรุงรวมนะจ๊ะ นี่ กินนำกันเด้อพี่น้อง ส้มตำยามบ่ายยามเที่ยงนะจ๊ะพี่น้อง
มักถั่วเด้
บ่ใส่ บางคนไม่ค่อยชอบ ก็บ่มักตำบักหุ่งละใส่มักถั่ว จ้ะพี่น้องใส่ลงไป ยั่วๆ จ้ะ
หยดหนึ่ง
เสียงน้ำครับมาแล้วพี่น้อง
ครก
ครก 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 ครก
นั่งลงดี
ตำส้มตำพี่น้อง
เอา <laughs> ทางข้าง ทางข้าง เอาให้พี่น้องเบิ่งแน่
พี่น้อง สีน้ำส้มตำแซ่บพี่น้อง สีมันก็จะเป็นตาอร่อยสีนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่น้อง
ข้าวปุ้นบ่ล้าง
บ่
มันจะติดน้ำ
ไปดีกว่าลูก
สบายดีไหมลูก เอาแม่ถือไป สบายดีลูก
สบายดีป่าลุง
กินข้าวจี่ใหญ่พี่น้อง
แซ่บบ่ แซ่บบ่ข้าวจี่ใหญ่นะ
บอกทำไม
แซ่บปะ
กินเป็นแต่แซ่บ
เสร็จแล้วพี่น้องน้ำสดตามเฮาเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วจ้านี่ สีสันจะแซ่บป่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เอากระสิใส่เส้นมังหุงลงไปจ้ะพี่น้อง ก่อยั่วๆจ้า
พอ มันมีแบบนี้นะ
หอมยั่วๆจ้า
เบิดนี่แหละเบิดเทือนแล้ว
กุ้งสดยั่วๆจ้า
เป็นหยัง เรา
แซ่บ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 เทสทั้งแซ่บแซ่บก็ถึงสวน โอ้เป็นแต่แซ่บพี่น้อง
กินชุบหิวเขา
ตำไทยตำราวหายห่วง เสียงยั่วๆจ้ะ นี่พี่น้อง สีสันจะแซ่บพี่น้องส้มตำสูตรเจ๊พอลล่าเบิ่ง ป๊าดเปรี้ยวปากได้แบบนี้ น้ำลายแตก แซ่บแท้แน่นอน เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้าส้มตำสูตรเจ๊พอลล่านะจ้านี่พี่น้อง ตัวกุ้งยั่วๆนะจ้า นี่ ใส่ถาดเลยจ้าว้าย แต่แซ่บแท้ เลิศเลอเปอร์เซอร์แท้พี่น้องเอ๋ย
เราออกเปิด แล้วก็ยายเนี่ยเราก็มากินถ่ายคลิป
จ้าพี่น้องเสร็จเรียบร้อยนะจ้าส้มตำสูตรเจ๊พอลล่าแซ่บแท้แน่นอนแซ่บแต่นรกยันสวรรค์กึกจ้ะ มากินกันพี่น้องยามเที่ยง แซ่บๆจ้า
แม่เอาหมี่ปูใส่
สบายดี
สบายดีแค่นั้นจ้าพี่น้องมากินส้มตำยั่วๆน้ำกันจ้าตำส้มตำแซ่บพี่น้อง แซ่บโผดโผดม่วงแตง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บนะจ๊ะ
เฮ้ยเอ้ย แม่เปิดแล้ว
ไปดูไปดู
ไปป้าลุง
กินอันข้าวจี้อิ่มหรือเปล่า
เอาคุณย่าไปเอาแล้วมาถึง
พอเลยลูก
เผ็ด
เอาแม่สองหัว
พี่น้องไปแล้ว
เผ็ดก็มันจังแซ่บ เลี้ยงม่วง พาพี่น้องมากินส้มตำกัน
ไปป้าลุง
แซ่บขักแซ่บโผดโผดม่วงแตง เผ็ดแห้ง เช้าหนาวจะกินส้มตำแล้ว หนาวแห้งพี่น้อง หนาวแบบหนาวฝนตกริน
เหนื่อย
มานั่งกินแล้ว เผ็ดดีไหม
ส้มตำยำเที่ยงพี่น้อง
จานยังไปบ่ ไป เออไปทางจาน มา
มานั่งลุกลุก
เอ้ย จับ
พริกเผ็ดแต่ว่า
มาเนาะ มึงหัดอิ่มหัดแบบจานมาเลย
กินมาเป็น
นั่งนี่นะ
ไปเริ่มไปเอามากิน เผ็ดเด้
ถูกไหม
อะไรก็ตับเผ็ดใช่ไหม
ตัวเอง เจ้าตัง
แซ่บแต่เผ็ด ก็ตามให้น้ำสิ ย่างหมักเข้าไป เลิศพี่น้อง
น้ำเลยสิมี
ตู้เหรอ
อยากไป
จ้างเถอะ
ใช่แม่มือเดียว เป็ดมือเดียวจะใช่
บ่แล้ว บ่ได้อยากไปอ่ะ
บ่อยไปน้ำได้ไหม
อืม ตอนนั้นเรา
ทำไมล่ะ
บ่
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่
รส
ที่ร้านไม่เต๊ะ
อยู่ตรงไฟเลิศไปแล้วติ จากไฟเลิศอยู่
โอ้ยเกิดอะไร ที่ว่า
นะ
น้ำแม่
สิได้เนาะ
แซ่บไปน้อง เลิศเลิศ
นี่ นี่
กินไปก่อนนะ
เผ็ดโพดเผ็ดโพ บ่เผ็ดกับบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
ผักบุ้งก่อนอ่อน
มาเดี๋ยวมากินส้มตำจ้าพี่น้องแซ่บแท้ บ่าย 3ไม่ไปบวชครับ ตอนนี้ฮะเที่ยง อากาศครึมๆฝนตกลิ้นละกา หนาวแห้ง
คนจะไปบวชกับโกนหัวเลยพี่น้องเอ้ยผ่ายังไม่ได้โกนเลยครับ
เป็นอย่างโกรธออกแล้ว
เย็นว่าจะจ้อย
ต้องใช้ตื่นเต้นแฮง
รสมันกับเผ็ด เผ็ดทั้งแซ่บ
ไปแล้ว บอกไปน้ำกินแม่
ไปอีเอื้อยยังกระโดดเนี่ย
จนห้อย จากหนาวอยู่ดีจนห้อยความเผ็ดนะ
น้ำ
ส้มเนี่ย
มา
ข้าวเหนียวส้มตำ ไก่ย่างอยู่ใส่วะ
กุ้งสดจ้ะ
ย่าง ทะเล เจะน้ำย่างเอาไก่
อยากกินไก่อบโอ่งไหมเนาะ
เจ้า
เป็นโตนะ กินกับตำมะฮุง
แซ่บครับ
ไปอบที่เจ้าเนี่ยไก่ก็มี
นี่ค่ะ
โอ่งก็มี
ส่วนเอยออมนะเอาไก่เอยออมนะมาอบ
เออเอา
เนี่ยเขาไปยืนเลยสับผักแทะนางลูก
เกี่ยวกับแล้ว อ้าว
แต่
เอามา
ไปเจาะ
เผ็ดกับบักถอยมันจะแซ่บ
อยากอบไปไหนก็เห็นใจไม่เห็น
แซ่บ
แฮปบอกว่าแฮปกิน
ตามดูมา
นะ
ดูลองไข่ลอง
ดูมาเลย
ไปไปเอิญนะ
เป็นไปไหนวะ
ไป
หัวจุก
ไปไง กินตำหุ่งเดี๋ยวไปติ๊กเกอร์
เนาะ เอาฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีป่าลุง
มา
เฮ้ยกดเอง
ไป